เมื่อ1สัปดาห์ที่แล้วเราได้มีโอกาสไปเที่ยวชมงานประจำปี ที่ดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งก็เป็นงานใหญ่มากๆเลย เสียดายไม่ได้ถ่ายบรรยากาศของงานมาให้ดูนะครับผม ได้ถ่ายบรรยากาศเฉพาะในพิพิธภัณฑ์ เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็มารับชมประวัติศาสตร์คร่าวๆกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น โมเดลจำลองนะครับในการสร้าง เจดีย์ในสมัยนั้นก็ว่าได้ แล้วก็ยังมี โมเดลนะครับผมเล่าเรื่องราว ศึกสงครามในสมัยนั้นนะครับผม ก็ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่านะครับผม บรรพบุรุษของเรานะครับผมสู้เพื่อปกป้องรักษาแผ่นดินให้กับลูกหลาน มาจนทุกวันนี้นะครับผม และการรบในสมัยนั้นนะครับผมก็จะยกกันไปเป็นขบวนแบบนี้นะครับผม รบกันแบบเปิดเผยนะครับผมแล้วก็ประกาศรบกันแบบเปิดเผยเช่นกัน ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าเขารบเพื่อลูกหลานจริงหรือเปล่า เราก็สังเกตได้จากการใช้ภาษาไทยในปัจจุบันนี้ไงที่ใช้สื่อสารกันและพูดคุยกัน ถ้าบรรพบุรุษของเราไม่ปกป้องไม่รักษาไว้ เราก็จะไม่มีภาษาไทยให้ใช้ได้ทุกวันนี้นะครับผม นี่คือความน่าภาคภูมิใจของคนไทยโดยแท้ เลยก็ว่าได้ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไก่ชนไทยนะครับในสมัยนั้นนะครับผม ซึ่งก็มีบันทึกไว้ในพงศาวดารนะครับผม อันนี้ก็ลองไปศึกษากันได้นะครับผม แล้วมาทำความรู้จักกับไก่ลูกเพาะกันสักหน่อยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น ไก่ก๋อยเชิงนะครับผม ซึ่งก็เป็นไก่ลอยเหนือเลยนะครับ ตัวนี้ครับ มีความปราดเปรียวนะครับผม แล้วก็ว่องไวนะครับ แล้วก็แม่นยำด้วยนะครับผม ครบเครื่องเรื่องเชิงเลยนะครับ ตัวนี้มีใบหน้าแหลมคมกลึงนะครับผม หงอนหินนะครับผม เกล็ดแข้งกำไลทั้งสองข้างเลยนะครับผม ดูสวยงามเลย